ชาวบ้านตำบลท่าใหม่บ้านป่าแดงกว่าร้อยคนนะคะร่วมชุมนุมคัดค้านกรณีพิพาทที่ดินสำนักสงฆ์เขาป่าแดงโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าใหม่กว่า ยี่สิบ คนค่ะคอยควบคุมสถานการณ์วันเกิดความรุนแรงระหว่างผู้อ้างสิทธิ์เจ้าของพื้นที่และชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านตำบลท่าใหม่บ้านป่าแดงจำนวนมากเข้าชุมนุมเพื่อคัดค้านการตั้งเขตแดนภายในพื้นที่ป่าเพื่อต้องการคัดค้านการขอออกโฉนดถือครองที่ดินบริเวณสำนักสงฆ์เขาป่าแดงโดยมีผู้อ้างสิทธิ์ถือครองที่ดินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดจันทบุรีได้นำเอกสารการถือครองที่ดินจากศาลปกครองระยองมาเป็นหลักฐานในการถือสิทธิ์อ้างเป็นเจ้าของที่เพื่อปักหมุดหลักเขตแดนตามหมายศาลจังหวัดระยองท่ามกลางกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่นับร้อยคนเข้าร่วมการคัดค้านปักหลักเขตแดนดังกล่าว โดยมีพันตำรวจเอกณภัทรศรีบรรพตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุการณ์ประทะระหว่างกลุ่มชาวบ้านและเจ้าของพื้นที่ผู้ที่อ้างเอกสารสิทธิ์การถือครองที่ดิน สืบเนื่องมาจากกรณีพิพาทพื้นที่ของสำนักสงฆ์เขาป่าแดงระหว่างนางพิสมัยเพชรนินผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของพื้นที่และชาวบ้านในพื้นที่เขาป่าแดงมาอย่างยาวนานวันนี้นางพิสมัยเพชรนินจึงได้นำหลักฐานเอกสารที่ได้จากศาลปกครองระยองที่ตนไปร้องทุกข์ไว้ในกรณีในพื้นที่ดังกล่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดจันทบุรีมาแสดงต่อชาวบ้านและสำนักสงฆ์เขาป่าแดงเพื่อทำการขอปักหมุดเขตแดนของตนแต่ทั้งนี้ชาวบ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าใหม่ได้อ้างถึงพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าของชุมชนไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์หรือการถือครองสิทธิ์ได้ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์เขาป่าแดงได้พร้อมทั้งการคัดค้านการกระทำดังกล่าวของกลุ่มผู้ถือสิทธิ์จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างผู้อ้างสิทธิ์และชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งนี้จากกรณีพิพาทในพื้นที่ดังกล่าวพันตำรวจเอกณภัทรศรีบรรพตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เรียกร้องเกี่ยวข้องกันทั้งสามฝ่ายประกอบด้วยผู้อ้างสิทธิ์ผู้ถือครองที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรีและเทศบาลเมืองท่าใหม่ร่วมพูดคุยเจรจาหาแนวทางออกร่วมกันโดยให้แต่ละฝ่ายไปร้องทุกข์ต่อศาลปกครองอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ศาลพิจารณาว่าที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ป่าชุมชนหรือพื้นที่ส่วนบุคคล
ก็คือที่นี่มันแผนที่มันก็เขาป่าแดงใช่ไหม แล้วเขาก็จะมาขอออกโฉนดเป็นของเขาชาวบ้านก็มาค้านกันแค่นั้นเองมันไม่มีอะไร เออแค่ค่ะว่าค้านให้เป็นของส่วนรวมอยู่ ตลอดไปเพราะมันเป็นของหลวงของส่วนรวมอยู่ก็แผนที่เขามีไม่เชื่อคุณลองไปขอที่อำเภอที่ดินดูแผนที่เอามากลางก็จะวงไว้ว่าที่นี่เขาป่าแดงเออนั้นชาวบ้านทุกคนจะรู้กันว่าเขาป่าแดงก็ต้องมาค้านไว้เทศบาล เขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในนี้คนดูแลอยู่ในนี้ไหม เออเป็นเป็นของเทศบาลแต่ชาวบ้านก็ต้องร่วมมือกับเทศบาลเออเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้เตียนอย่างนี้ นะ เออจะเป็นป่ารกๆอย่างด้านหลังวัดเนี่ย เสร็จแล้วพอเทศบาลเอาป้ายป่าชุมชนมาปักปั๊บเขาแล้วเขา เขาก็คิดจะเอาเป็นของส่วนตัวใช่ไหมเขาก็เริ่มจ้างคนมาถางมาทำเตียนหมดเลยและนี่เขาก็ดิ้นรน ดิ้นรนนี่จะออกโฉนดอะ
แผนที่ที่เป็นเขาอะเขาไม่พูดถึงเลย
อ่า แล้วที่เขาไปศาลฟ้องศาลปกครองระยองมานะคือเขาไปฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้เอาแผนที่ไปให้ดู นายอำเภอที่ทำใหม่เขามาแล้ว เขาก็บอกว่านายอำเภอถ้าเขารู้ว่าเป็นเขาป่าแดง เขาก็ไม่คงไม่ออกมาให้มาทำอย่างนี้หรอกอันนี้เขาไม่รู้ เออนายอำเภอเขาก็บอกว่าแบบนี้มันทำไม่ได้หรอก เออเขาบอกว่าทาง ทาง โคราชวังน้ำเขียวทางนู้นน่ะก็เคยทำมาแล้วแบบเนี้ยแต่ทำมาแล้วก็ต้องรื้อถอน แล้วคนที่ทำก็ ต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งอ่ะเขาบอกนายอำเภอที่นี่เขาบอกว่าเขายังบอกว่านั้นไปประชุมที่ในอำเภอนะเขายังบอกว่าให้ถอยกันเถอะนะแต่เขาว่าเขาไม่กล้าเอาตำแหน่งเข้ามาเสี่ยงเรา เออเขาบอกว่าคนที่ดำเนินการอยู่ให้ถอย